วันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนทุกคนครับมาติดตั้งครับ แร็คข้างครับผม ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Trip Alone ครับ วันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนทุกคนครับมาติดตั้งครับ แร็คข้างครับผม ตัวนี้เลยนะครับ พร้อมกับกล่องสั่งมาจาก Shopee นะครับราคา เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับผมเคยดูตรงนี้นะครับจะมาพร้อมกับ แร็คตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าแร็คตัวนี้นะครับไม่ใช่แร็คตรงรุ่นของ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับต้องมาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะตัดเจาะเชื่อมตรงไหนบ้างครับเพื่อให้แบบแร็คแข็งแรงครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลย ถ้าเพื่อนทุกคนซื้อมาครับจะได้แร็คตัวนี้มาพร้อมกันเลยครับแต่ว่ามันไม่ตรงรุ่นครับเราก็จะมาใส่ไม่ได้นะครับตัวที่ผมดัดแปลงนะครับก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่เอามาใส่ด้านล่างนี้ตรงนี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะยึดกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับแต่ยึดด้านล่างครับถ้าเป็นทุกคน เอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับมันจะยกขึ้นมานิดนึงนะก็คือตัวนี้มันจะยกขึ้นมานิดนึง ให้เพื่อนทุกคนนะหาน็อตที่มันใหญ่ๆเลยนะครับมา ลองไว้ครับ เพื่อที่จะแบบยกระดับขึ้นนะครับตัวที่ผมต้องเจาะเสริมอีกคือตัวนี้นะครับเอาไว้ยึดด้านหลังนะครับผมนี่แหละฮะก็คือผมก็ตัดเชื่อมครับจุดยึดก็ยึดกับที่จับ กล่องท้ายเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังว่ามันเป็นไงด้านหลังมันก็จะเป็นประมาณนี้ ดูสบายตานะเดี๋ยวผมนะก็จะมาใส่ด้านนี้เนาะว่าผมใส่ยังไงนะ และอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือถ้าเพื่อนๆนะครับ ซื้อแร็คตัวนี้มานะครับ แล้วตัดเสริมเหมือนของผมนี่นะ น็อตมันจะสั้นไปนะน็อตตัวเก่าครับที่เอาไว้ยึดกับที่จับกันตกนะครับมันสั้นไปหน่อยนะครับผมก็เลยไปซื้อมาใหม่นะ ซื้อเป็นน็อตสแตนเลสนะครับนี่หัวหกเหลี่ยมเลยนะซื้อที่ที่นี่เลยครับผม Hardware House นะครับ ไปที่นี่ครับมีน็อตเยอะมากเลยครับให้เพื่อนทุกคนเลือกนะเป็นเกลียวมิลเนาะ เอ็ม แปด ยาว สามสิบห้ามิลลิเมตร อันดับแรกเลยนะครับก็เอา น็อตตัวใหญ่นะครับเอาไปลองที่ขาจับด้านล่างก่อน ก็น็อตครับสแตนเลสนะครับ ใส่ไปกันเลยครับ แต่ยังไม่ต้องลองครับ ใส่ไปให้มันอยู่เฉยนะ ให้มันไม่ขยับเขยื้อนนะครับแล้วก็เอาตัวเหล็กนะครับที่ผมเชื่อมมานะ ใส่ไปเลยครับ ที่เขาแถมมาเนี่ยครับเขาก็ดัดมาให้ผมพร้อมแล้วนะ ผมก็แค่เอามาตัดเชื่อมตรงนี้ใหม่นะครับ เชื่อมตรงที่จะล็อกกับเจ้า แร็คข้างตรงนี้ครับเอ ปุ๊บพอได้ตำแหน่งของที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ใส่น็อตลงไปฮะ นะครับใส่แหวนแล้ว ล็อกฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ เราก็มาล็อกข้างบนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยึดสามจุดนะครับจุดแรกนะครับก็คือยึดตรงนี้นะครับ สองตัวกับ อ่าแร็คท้ายนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งครับยึด ตรงนี้ครับกับที่จับท้าย สามร้อยนะครับ ไว้ตัวหนึ่งก็ยึดไว้ด้านล่างนะครับเพื่อที่แบบกันเวลามันแน่นเนาะ คือตอนนี้มันแน่นมากเลยนะสามารถยกรถได้ครับ ไม่ขยับเลยนะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเอากล่องท้ายมาใส่ดูนะครับ นี่เลยนะ กล่องท้าย ต้องใช้กุญแจเปิดกัน เปิดปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย เวลาเพื่อนทุกคนจะใส่ครับ จะมีร่องตรงนี้ฮะ เอาใส่ติดเลยครับ แล้วก็วางให้ตรงครับ อืมแล้วกดลงไปให้มันดัง ดังตึ๊บ แค่นี้นะครับก็จะได้กล่องท้าย อืมประมาณนี้เลยนะครับ แข็งแรงกว่าเดิมนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ดูสภาพรถนะวันนี้นะ เมื่อเช้าครับขับไปซื้อน็อตเนาะที่ Hardware House ครับแล้วฝนตก แล้ววิ่งติดคันหน้านะครับแล้วน้ำกระเด็นสายมามันก็ประมาณนี้นะ เหลือฝุ่นเพียบเลยนะวันนี้ต้องล้างล้างรถอีกนะครับก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดู insert กันดีกว่าครับผม ว่ามัน เป็นยังไงครับไป